เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของงานวิจัยซึ่งค้นพบว่าการอยู่บ้านเนี่ย บางทีก็ต้องเจอฝุ่นพิษเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะจากเตาแก๊สที่มีการปล่อย PM 2.5 เกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย1ชุดเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ ใน2ช่องทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น SMS และก็ช่องทางที่2เป็น Facebook Live นะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ชุด1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้ช่องทางหนึ่งนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับได้ให้ข้อมูลก่อนแล้วก็คำถามจะตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ร่วมกับธนาคารทหารไทยธนชาติขยายระยะเวลาในการจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT นะครับโดยจะขยายไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับทวนอีกครั้งครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับร่วมกับธนาคารทหารไทยธนชาติ ขยายระยะเวลาในการจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT นะครับจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าการขยายระยะเวลาในการจัดโปรโมชั่น สำหรับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.กับทางธนาคารทหารไทยธนชาติเนี่ยนะครับ จะมีการขยายระยะเวลาในการจัดโปรโมชั่นออกไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับจนถึงเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อรายย่อยซึ่งเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับที่อยากจะขยายร้านอยากจะเพิ่มยอดขายหรือว่าอยากจะได้เงินสดเพื่อต่อยอดธุรกิจก็ได้นะครับโดยธนาคารมีข้อเสนอ หลากหลายด้วยกันทั้งอัตราดอกเบี้ยพิเศษเป็นเวลานาน6เดือนทั้งการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานาน6เดือนโดยมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน1ล้านบาทนะครับแล้วก็มีขยายระยะเวลาในการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันสนใจก็สมัครได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาโดยการจัดทำนิติกรรมนั้นจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่30ธันวาคม2566นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Call Center หมายเลขโทรศัพท์1115หรือทางเว็บไซต์นะครับ www.gsb.or.th นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับผู้บริหารท่าเรือกรุงเทพ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ตรวจคุณภาพอากาศภายในพื้นที่ของท่าเรือกรุงเทพตามโครงการท่าเรือสีขาวหรือว่า White Port เพื่อดำเนินการตรวจวัดควันดำของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันดีเซลแล้วก็รถบรรทุกสินค้าในเขตพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับโดยเป็นการเฝ้าระวังค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 เพื่อไม่ให้เกินมาตรฐานตามกำหนดตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยที่ดีของประชาชนอีกด้วยโดยได้ทำการตรวจบริเวณประตูเขื่อนฝั่งตะวันออกท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะครับแล้วก็ มีหากพบรถบรรทุกสินค้าหรือตู้สินค้าที่มีควันดำเกินค่ามาตรฐานเนี่ยจะถูกดำเนินการตามกฎหมายโดยจะมีการพ่นสัญลักษณ์คำว่าห้ามใช้เอาไว้แล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับนะครับและรวมถึงให้รถบรรทุกดังกล่าวไปแก้ไขเพื่อปรับปรุงต่อไปด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ได้จัดประชุมก่อนการยื่นข้อเสนอของ เอกชนในโครงการทางพิเศษสายกระทู้ถึงป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อให้เอกชนได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดของโครงการอย่างรอบด้านรวมทั้งเข้าใจรายละเอียดการจัดทำข้อเสนอได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนพร้อมกับการตอบข้อสงสัยซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่เอกชนจะยื่นซองข้อเสนอต่อไปนะครับโดยมีเอกชนเข้าร่วมทั้งของไทยของจีนและก็ของฝรั่งเศสนะครับสนใจก็สามารถซื้อเอกสารและก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ได้ โดยมีเอกชนที่สนใจนะครับซื้อเอกสารแล้วก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จำนวน13รายด้วยกันซึ่งคาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญากับบริษัทผู้ที่ได้รับการคัดเลือกภายในเดือนธันวาคม 2566 นี้นะครับส่วนการก่อสร้างจะเริ่มทำการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2566 จนถึงปี 2570 นะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ทันการจัดงาน Specialized Expo 2028 ซึ่งมีกำหนดที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน มีนาคมถึงมิถุนายนนะครับในปี 2571 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าขานเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของงานวิจัยซึ่งพบว่าการอยู่ที่บ้านเนี่ย อาจจะหนีปัญหาฝุ่นพิษไม่พ้นก็ได้นะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเตาแก๊สมี PM 2.5 ด้วยนะอาจารย์
คือก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับอะไรที่เป็นการเผาอะ
ครับ
มันก็จะเกิด PM 2.5 หรือว่า PM ที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย
ฮะ
ก็จะเกิด ละอองเนี่ยที่มันมีขนาดเล็กกว่า
ครับ
2.5 นะครับ แต่ว่า ทำไมเราถึงกังวลตัว 2.5 ว่าเครื่องที่ตรวจนะครับ มันที่มันมีความแม่นยำเนี่ย
ครับ
มันจะตรวจได้ที่ 2.5 นะตอนเนี้ยที่มันเล็กกว่านั้นเนี่ย มันอาจจะดูยากนิดหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นการเผาเนี่ยมันก็จะเกิด
อ๋อครับ
ตัว PM 2.5 อยู่แล้วครับผม
อ๋อครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าการเผาไม่ว่าจะเผาอะไรก็ตามนะอาจารย์มีอยู่แล้วปกติ
ใช่ครับ ใช่
แล้วถ้าเป็นธรรมชาติเขาเผากันเองนะอาจารย์
ถ้าธรรมชาติก็มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วไม่มีกันอ๋อ
มีอยู่อย่างเช่นปล่องภูเขาไฟอย่างเงี้ย
ฮ่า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 
ก็ PM 2.5 หรือว่าเล็กกว่านั้นก็
เล็กกว่านั้น
เป็นไปได้ครับ
ครับเอาเป็นว่าทุกอย่างที่มีการเผาเกิดขึ้นมี PM ทั้งหมดแล้วเพียงแต่ว่า ไซส์ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนเล็กขนาดไหนมันถึงจะทำอันตรายกับเราได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์
ก็ที่ทำอันตรายกับเราได้ก็ตั้งแต่ 10นะครับซึ่งเป็นฝุ่นขนาดใหญ่เนี่ยที่มาจากพวก
10 ครับ
การก่อสร้างพวกนี้ครับ ก็จะเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ก็
อืม
อย่างเช่น บริเวณรอบโรงงาน อุตสาหกรรมที่เป็นเหมืองต่างๆ อย่างเงี้ยครับ
ฮ่าฮ่าครับ
ก็อันนั้นเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ ซึ่งPM 10นะครับ ก็อันนั้นก็จะมีผลกระทบต่อ การทำงานของระบบหายใจ
ครับ
ปอดโดยตรงครับ
อืม PM 10แล้วก็เล็กมันก็มี
ใช่ครับ
PM 5อาจารย์
ก็ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย เราจะเรียกที่ 2.5
เอา 2.5 เลยอืม
นะครับ ใช่ครับ ก็เราจะเป็นมันก็จะเกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์
ครับ
ครับ เช่นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันที่น่ากังวลผมว่าน่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันเล็กกว่า 2.5 อีก
อืม
อันนี้น่ากังวลกว่าครับ
ครับแต่มันก็อย่างว่านะครับที่อยู่ในบ้านเนี่ยคนอาจจะคิดว่าปลอดภัยไงฮะอาจารย์
จากงานวิจัยที่ส่งมา น่าจะเป็นเรื่องของการ บ้านของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นระบบปิด เพราะว่ามันหนาว
ฮะอากาศใช่ไหมฮะอืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ ใช่ครับ แต่บ้านเราเนี่ยเตาแก๊สเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในครัวซึ่งบ้านเราเนี่ย
อยู่ในครัว
มันไม่สามารถทำเป็นระบบปิด
ครับ
เหมือนต่างประเทศได้
ครับ
นะครับ เราก็มีอากาศถ่ายเทอยู่แล้วก็ไม่น่ากังวล แต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยนะครับ อพาร์ตเมนต์ หรือว่าบ้านเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นระบบปิด
ฮะ
นะครับ ของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นครัวไทยซะเยอะถูกไหมครับ
ครับ เน้นโปร่งโล่งอย่างเงี้ยฮะ
ยกเว้น ใช่ถ้าเกิดอยู่คอนโดก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ
อืม
ก็ไม่น่ากังวลตรงนั้น
ฮะ
ครับผม
อ๋อเตาไฟฟ้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับแสดงว่าโอ้แต่คอนโดเขาก็ไม่ใช้เตาแก๊สอยู่แล้วไม่ใช่อาจารย์ปกติ อันนี้ผมไม่ทราบนะอาจารย์ผมไม่ทราบนะไม่ได้อยู่คอนโด
คอนโดส่วนใหญ่ ถ้าเป็นครัวที่เป็น built-in เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับเตาแก๊สเนี่ยมันจะค่อนข้างอันตรายสำหรับคอนโด
อ๋อ ฮ่าใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเตาไฟฟ้าไม่มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าถ้าอยู่บ้านแล้วก็ท่านใช้เตาแก๊สปกติเนี่ย มันก็ไม่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่จะเอาไว้นอกถ้าไม่นอกบ้านก็แยกครัวออกไปข้างนอกใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
โดยหลักการเลยอืมครับแต่
ใช่โดยหลักการของคนที่อยู่ในเอเชียก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอย่างบ้านๆอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยครัวกับห้องที่นั่งเล่นมันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยมีโอกาสไหมฮะอาจารย์
ผมว่า <coughs> มันก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าอย่างการออกแบบบ้านของเราเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก
อืม ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่น่ากังวลขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้เผาแบบ ตลอดเวลา
เอาเป็นเอาตายเงี้ยนะ
นึกออกไหมครับเป็นแบบว่าเป็นแค่บางช่วงเวลาแค่นั้นเอง
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ ครับแต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาอาจจะทดลอง นะครับใน พื้นที่ที่มัน ที่คนเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในนั้นเนี่ยฮะ
อืม
มันเป็นแบบเหมือนระบบของการทดลองมากกว่านะครับ
อืม อย่างนี้ก็
ใช่ครับ
เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากก็ได้นี่ครับ
ใช่ใช่ครับผมว่าที่น่ากังวลผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์แล้วก็การเผาในที่โล่งอันเนี้ยน่ากังวลครับ
มากกว่าอ๋อครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์มี paper อยู่ในมือเปล่าว่าเขาวิจัยเนี่ยเขาวิจัยรูปแบบหรือว่าการควบคุมตัวแปรอะไรต่างๆนานานี่เป็นยังไงอาจารย์
เอ่อ
มีไหมครับ paper ไม่มีไม่เป็นไรอาจารย์แค่ถามดูเฉยๆเพราะว่าบางทีถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพไม่ออกเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกคือบ้านในต่างประเทศมันจะไม่เหมือนบ้านเราคนละอย่างกันเลย
ใช่ครับ ในส่วนของ ผมขออีกรอบหนึ่งครับขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
ฮะ คือเวลาที่เขาวิจัยเนี่ยเขาจะต้องมีการควบคุมตัวแปรหรือว่าปัจจัยใช่ไหมฮะอาจารย์
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ผมไม่รู้ว่า paper เขาเนี่ยเขาบอกเราหรือเปล่าไงฮะอาจารย์ว่าเขาใช้ตัวมีวิธีการในการควบคุมตัวแปรอะไรบ้างยังไงเนี่ยอาจารย์
มีครับก็มีเรื่องของ
ครับครับครับ
จำนวน ตัวอย่างนะครับว่า
จำนวนตัวอย่างอืม
ใช่ครับว่าเขาใช้กี่ตัวอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็ น่าจะควบคุม ในส่วน ของการตรวจวัด
ตรวจวัดอืม
ค่าต่างๆ นะครับก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับผม
ครับครับแต่พอฟังแล้วมันก็ไม่เหมือนกับบ้านเราอยู่ดีอะนะฮะอาจารย์ครัวบ้านเรามันโปร่งกว่าเยอะคนละเรื่องกันเลย
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยที่
ฮะ
อยู่ในต่างประเทศครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวจะไปผ่านไม่ใช้เตาแก๊สเลยถ้าไม่ จริงๆมันก็ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าใช้ปกติเนี่ยอาจารย์วันหนึ่งทำกับข้าวเอาผมให้สามมื้อเลยทำเต็มที่เลยสามมื้อมันก็ไม่น่ามีใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่น่ากังวลขนาดนั้น
ไม่น่ากังวลแล้วถ้าเป็นเตาถ่านล่ะครับอาจารย์ เตาถ่านก็ไม่จุดในบ้านอยู่ดีอะ
เตาถ่านก็ ใช่ครับจุดในบ้านไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ
น่ากังวล
คืออาจจะมี PM 2.5แหละแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้จุดในบ้านเพราะฉะนั้นลมมันก็พัดหมดระเหยไปหมดไปหมด
ครับ
อืมครับอ่ะไม่น่ากังวลอะไร
แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาระบบ บ้านเขาค่อนข้าง แน่นหนาแล้วก็อากาศจะไม่ค่อยถ่ายเทเหมือนบ้านเรา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เขา ประเทศเขาเนี่ยใช้พลังงานสูง
ฮะ
นะครับเขาใช้พลังงานสูงว่าในช่วงหนาวเนี่ย มีการใช้ ก๊าซธรรมชาติ
ครับ
นะครับก็คือ อย่างที่บอกว่า มันมีการปลดปล่อยเตาแก๊สและเตาอบเนี่ยบางชนิดเนี่ยปล่อยในไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ย ในปริมาณเกินกว่ามาตรฐานที่เขากำหนด
อืม
นะครับสำหรับ มีการปล่อยเนี่ย ในที่ที่เป็นระบบปิด
ครับ
นะครับแต่ว่ากลางแจ้งเนี่ยก็ไม่น่ากังวลเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกครับว่าในเมืองหนาวเนี่ยเขามีการ ออกแบบที่มันจะ ค่อนข้างแตกต่างกับบ้านเราครับผม
ครับ ครับ ครับก็เอาเป็นว่าดูแบบใช้ชีวิตตามปกติก็โอเคนะฮะส่วนคนที่ต้องทำอาหารทั้งวันอาจารย์บรรดาอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ฮะ
อันนั้นส่วนใหญ่ก็จะมี เครื่องมีฮูดนะครับไว้สำหรับดูดควันพวกนี้
ดูดอากาศใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับดูดอากาศก็ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นครับ
อ๋อ อ่ะเอาเป็นว่าสบายใจได้
แต่ ที่น่ากังวลน่าจะเป็นเรื่องความร้อนมากกว่าที่มันเกิดขึ้น
อ๋อครับ ความอ๋ออันนั้นคนละปัจจัยกัน
ความร้อน
ทีนี้
ใช่ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยอาจารย์ในเมื่ออย่างตอนนี้ผมเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงนะครับไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันดูแต่ว่า
ตอนนี้ดีขึ้นครับ
ดูแล้ว ดีขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์
เนื่องมาจากมีฝนตกครับดีขึ้น
มีฝนตกนะครับ
มีฝนตกในหลายพื้นที่ก็ดีขึ้นครับ
ครับแล้วมันมีลม
เราก็
มันเกี่ยวด้วยไหมฮะอาจารย์
เกี่ยวครับลมเนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำให้อากาศเนี่ยมันถ่ายเทเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มันขึ้นถึงสีแดงทั่วทั้งพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
ที่มันขึ้นถึงในเขต ในแถวมหิดลเนี่ย
อ่า
เรามีเครื่องสถานีตรวจวัดอากาศใช่ไหมฮะ
อาจารย์อยู่ศาลายาใช่ไหมฮะอาจารย์
ขึ้นไปถึง ใช่ครับ200กว่า
โอ้โหศาลายา200 กว่าเลยฮะ
ขึ้น 200กว่าครับ
อืม
200กว่าเกือบ250 ด้วยซ้ำอ่ะ
ครับครับ ครับ
ทีเนี้ยในช่วงนั้นเนี่ย พบว่าอากาศเนี่ยมันปิด
อืม
นะครับอากาศมันไม่มีการหมุนเวียนของลมเนี่ย แล้วก็มันเป็น ภาวะที่มัน นิ่งสนิทเลยแบบนั้นเนี่ยมองไปก็เราจะเห็นแต่หมอกเราจะเห็นแต่ฝุ่นเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม
ในช่วงนั้นนะครับมีความอันตรายสูง
อืม
นะครับแล้วก็ตอนพอหลังจากที่มีฝนตกเนี่ยปรากฏว่า อากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเหลือแค่ประมาณสัก20นะครับ
จาก 200กว่า
ก็ถือว่า
อืม
ใช่ครับจาก200กว่าเหลือ20นั่นแสดงว่าลมแล้วก็ ฝนเนี่ยมันช่วยทำให้ อากาศเนี่ยมันมี คุณภาพที่ดีขึ้นครับ
ครับ ครับต้นไม้มีส่วนช่วยไหมครับ
ต้นไม้มีส่วนช่วยเยอะเลยครับ และในการ ช่วยดูดซับ PM 2.5 นะครับแล้วก็ บริเวณที่มีต้นไม้หนาแน่นเนี่ยอุณหภูมิก็จะต่ำลงกว่าบริเวณถนนอย่างชัดเจนนะครับในหลายๆงานทดลองเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าใช่ใช่ ครับยัง
ก็ต้องคำนึงผมว่า ปัจจุบันก็ต้องคำนึงถึงพื้นที่สีเขียวให้
อืม
เป็นหลักครับครับผม
ครับอย่างที่มหิดลศาลายาเนี่ยต้นไม้ก็เยอะนี่ฮะอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าณช่วงนั้นเนี่ยอากาศมันคล้ายๆยังอากาศมันไม่มีการถ่ายเทครับ
มันไม่มีลมเลยใช่ไหม
มัน <coughs> ใช่ครับมันไม่มีลมแต่สถานีที่เราวัดเนี่ยเราตั้งไว้ริมถนน
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ามันก็จะค่อนข้างสูง
ครับ
เพราะว่าเราต้องการดูข้อมูลจริง
อ่าฮะฮะ
ที่เป็นข้อมูลที่อยู่ริมถนน
เอาให้หนักสุดเนี่ยอืม
นะครับ ใช่ใช่ครับใช่
ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตัวเลขที่มันแบบดูร้ายแรงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับว่าสมมติมีต้นไม้เนี่ยเราควรจะทำยังไงเพื่อให้ PM 2.5 มันลดปริมาณลงไปในพื้นที่บ้านเราเนี่ยอาจารย์ครับ
ถ้ามีพื้นที่นะครับก็ต้องปลูกแบบว่าเลียนแบบธรรมชาตินะครับก็มี
ถ้ามีพื้นที่ ครับ
หลายๆเรือนยอด นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่คอนโดก็อาจจะใช้
อืม
พวกไม้เลื้อย
ไม้เลื้อย
ที่
ห้อยใบลงมาอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นแบบว่าห้อยลงมาใช่ครับอย่างเช่นเคราฤาษี
อ๋อ ครับครับ
นะครับหรือว่าเป็นไม้เลื้อยชนิดอื่นนะครับหรือว่าใช้
ฮะ
ไทรเกาหลีที่อยู่ในกระถางเนี่ยมาตั้งให้เป็นเหมือนกำแพง
อ๋อก็ได้เลยฮะ
เลยก็ได้ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับครับ ครับแล้วจะ
ครับตั้งเป็นเหมือนกำแพงเลยก็ได้ครับ
จำเป็นต้อง ให้ใบเขาชุ่มน้ำหน่อยไหมฮะ หรือไม่จำเป็น
ก็ไม่จำเป็นครับไม่
ไม่จำเป็นรดน้ำปกติเนี่ยนะฮะ
รดน้ำปกติครับผม
อ๋อครับ ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่จับไอ้ฝุ่นละอองพวกนี้เองไม่ต้องกังวล
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านที่ไม่มีต้นไม้แหละครับอาจารย์ทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้
โอ้อันนี้ก็จะยากหน่อยครับอาจจะต้องใช้ เวลานอนก็ต้องเปิดแอร์ใช้เครื่องฟอกอากาศช่วย
เปิดแอร์อืม อ๋อครับครับแต่ถ้าไม่เปิด
ใช่ครับ เครื่องฟอกอากาศก็ช่วยได้ครับแต่
อ๋อครับ
เครื่องฟอกอากาศก็ต้องเป็น เครื่องฟอกอากาศที่
อืม
มีแผ่น กรอง PM 2.5 ได้
ครับ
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 แล้วก็เราก็ต้องมีการทำความสะอาดแผ่นกรองตัวเนี้ยอยู่อย่างสม่ำเสมอครับผม
อืม ครับช่วงเวลาเนี่ยมันมีผลไหมอาจารย์กับการ มีปริมาณมากหรือน้อยสำหรับฝุ่นเนี่ย
ช่วงเวลามีผลครับก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในช่วงเช้าเช้า
ฮะ
นะครับในช่วงเช้า
อ๋อที่นึกว่าเป็นหมอกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับที่บางคนบอกว่าเหมือนเป็นหมอกแต่ไม่ใช่มันคือฝุ่นพิษ
กับ
ครับผม ช่วงเช้าเนี่ยมีผลเยอะเลยทีเดียว นะครับแล้วก็เมื่อแดดออกเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นครับ
อ่า กับ
ช่วงตี 5จะตี 4ตี 5เนี่ย6 โมงเนี่ย ช่วงนี้จะสูงครับ
ฮะตี 4ตี 5 6 โมงโอ้เช้ามืดเลยนี่ครับเนี่ย
เช้ามืดครับที่
อืม
ผู้สูงอายุชอบออกไปออกกำลังกายช่วงนี้อันตรายมากใช่ครับ
อ้าวเหรอครับ อ๋อแต่ถ้าเกิด
ไม่แนะนำ
มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ทำไมไปกระจุกตัวกันอยู่ตอนช่วงนั้นได้ไงฮะ
ช่วงที่ อากาศมัน มันเริ่มนิ่งอะครับไม่มีการถ่ายเทเท่าไหร่นะครับคือ
ครับ
ในช่วงที่มัน ในช่วงที่มันจะเปลี่ยนจาก กลางคืนเนี่ยเปลี่ยนเป็นกลางวันเนี่ย
ฮะฮะ
นะครับอากาศมัน เริ่มนิ่งครับไม่มีการ
อ๋อมันจะนิ่งอ๋อ
และ ใช่ครับ มันก็เลยทำให้PM 2.5 เนี่ยมันสูงกว่า
ครับ
ในช่วงเวลาอื่นๆครับ
อ๋อมันไม่มีลมอะนะฮะอาจารย์
ใช่ครับไม่มีลม
ครับ แล้วกลับกันล่ะครับจากกลางวันเป็นกลางคืนล่ะครับ
จากกลางวันไปกลางคืนมันมีการถ่ายเท นะครับมันมีการถ่ายมีแสงแดดเนี่ยมันก็ช่วยทำให้
ครับ
การถ่ายเทเนี่ย มันเป็นไปได้ ดีกว่าครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะออกกำลังกายอะไรก็ดูเวลาหน่อยแล้วกันนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยนะครับอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เห็นภาพตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ PM 2.5 ไม่ต้องกังวลมากนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโอ้โหอยู่ในบ้านก็มีครับมีถ้าองค์ประกอบเป็นเหมือน บ้านของ คนที่อยู่ในเมืองหนาวเขาซึ่งเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการทำวิจัยเนี่ยนะครับเมืองหนาวในที่นี้ก็ นี่แหละครับรวมหมดเลยตั้งแต่มองโกเลียยันนู่นเลยนะฮะทางอเมริกานู่นเพราะอากาศมันเย็นเย็นมากเย็นจนต้องปิดประตูหน้าต่างเพื่อที่จะพยายามทำให้หน้าต่างมีน้อยที่สุดเนี่ยพูดง่ายๆจะได้ให้อากาศจากข้างนอกเนี่ยมันเข้ามาน้อยเกินไปนะครับทีนี้งานวิจัยเนี่ยเขา เป็นการศึกษาของ PSE Healthy Energy นะครับเขาเก็บตัวอย่างอากาศจากครัวเรือนที่ใช้เตาแก๊สเห็นไหมฮะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับปรากฏว่ามีเบนซินอยู่ 99% ของตัวอย่างทั้งหมดแล้วก็มีไซลีนมีโทลูอีนมีเอทิลเบนซินซึ่งต่างก็เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจและอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นมาก็ได้นะครับ เจฟ สคอนนอฟซึ่งเป็นกรรมการบริหารของ PSE Healthy Energy เนี่ยเขาเปรียบเทียบบอกว่า ปริมาณสารเบนซินที่พบ ในบ้านที่มีเตาแก๊สเนี่ยจะใกล้เคียงกับบ้านของ ที่มีคนสูบบุหรี่เลยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับงานวิจัยอีกหลายๆที่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องรับทราบกันนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการเผยแพร่ในสำนักพิมพ์ Harvard บอกว่า เราสามารถที่จะลดผลกระทบ จากฝุ่น PM 2.5 และแก๊สพิษนะครับจากการใช้งานเตาแก๊สเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันอย่างเช่นการเพิ่มระบบระบายอากาศด้วยการเปิดหน้าต่างเห็นไหมฮะบ้านเรานี่ทำได้เลยหรือการติดตั้งพัดลมดูดควันบ้านเราก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเรามีลมอยู่แล้วหรือการใช้เครื่องฟอกอากาศอันนี้ก็เป็นไปได้ไปจนถึงการเปลี่ยนเป็นการใช้เตาไฟฟ้าแทนนะครับเอาละก็เป็นเรื่องราวที่เอามาบอกกล่าวกันจะได้เข้าใจนะครับว่างานวิจัยบางครั้งถ้าตัวแปรไม่เหมือนกันเนี่ยผลที่ออกมามันจะแตกต่างกันนะครับ นี่เป็นช่วงเล่าขานครับ ผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังนะครับว่า รฟม.ร่วมกับธนาคารทหารไทยธนชาติเนี่ยนะครับได้ขยายระยะเวลาการจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT นะครับคำถามคือขยายระยะเวลาไปจนถึงเมื่อไหร่ คำตอบคือวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2566 ก็คือปีนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยเราจะกลับมาบอกกล่าวกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ